สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ Sano ถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแอปเปิลที่สวนของพี่กันนิกาทีวีค่ะ พี่กันนิกาทีวีให้ของฝากมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ แอปเปิล 6 กะลัง มีแต่ลูกสวยๆค่ะ เราก็มาชมแอปเปิลด้วยกันนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พี่กันนิกาทีวีมีน้ำใจมากมายเลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณพี่กันนิกาทีวีมากๆเลยนะคะ พี่กันนิกาทีวีน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใจกว้าง ใจดีมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ แอปเปิลลูกใหญ่มากเลยที่พี่กันนิกาทีวีให้มาเนาะ แบบว่าไม่รู้ว่าจะขอบพระคุณพี่กันนิกาอย่างไรเนาะ แบบลูกใหญ่มาก ลูกสวยมาก Sano มาอยู่ญี่ปุ่น ไม่เคยมีเพื่อนคนไหนที่ใจกว้างแล้วก็ใจดี แล้วก็มีน้ำใจเหมือนพี่กันนิกาเลยค่ะ อันนี้พูดจริงๆ เราไม่ได้ยก เราไม่ได้ยอพี่กันนิกานะคะ พูดความจริงเลย ที่ Sano มาอยู่ที่ญี่ปุ่น 22 ปี ไม่เคยมีใครที่จะดีเหมือนพี่กันนิกาเลย อันนี้พูดตรงๆ ถ้าหากเพื่อนๆ ท่านไหนที่รู้จักพี่กันนิกาทีวี ต้องบอกเหมือนกันทุกคนว่าพี่กันนิกาใจดีใจกว้าง แบบใจกว้างเหมือนมหาสมุทรเลย แบบเราไม่รู้ว่าจะตอบแทนพี่กันนิกายังไงเนาะ ลูกใหญ่มากเลยที่พี่กันนิกาให้มา มีแต่ลูกสวยๆ เด็กๆ แล้วก็ย่า ทุกคนดีใจที่ เพราะว่าบ้านเรามีของกิน มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเนาะ เพราะว่าลูกเราเยอะ แล้วเราก็เป็นครอบครัวใหญ่ แล้วดีใจมากเลย แบบบรรยายไม่ถูกค่ะเพื่อนๆ บรรยายไม่ถูกแล้วก็อธิบายไม่ถูกด้วยเนาะ ถ้าหากเพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้คงจะเข้าใจเนาะว่า ความที่น่ารักของพี่กันนิกาเยอะมากเลย อันนี้ Sano ก็จะเอาไปให้เพื่อนบ้านนะคะ แบ่งเพื่อนบ้าน ให้เพื่อนบ้านเอาไปทานด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็แบ่งกันเนาะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ